เอาละฮะอยู่กับผมนะครับนายพลรื้อแหลกคลิปนี้มาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกัน ถ่ายตอนหกโมงเย็นแม่งยังร้อนเหงื่อไหลอยู่เนี่ยเอ้ยมันร้อนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ขนาดเปิดพัดลมแล้วเนี่ย มา สองปีถ่ายทีแต่ถ้า ใช้ถึง สี่หมื่น โลก็ให้ถ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะฮะ อย่างแรกขันไอ้ตัวนี้ออกก่อนเพื่อดูระดับน้ำมันก่อนว่าที่ผ่านมา น้ำมันอยู่ขนาดไหนไม่ใช่กูจะปล่อยถ่ายปล่อยถ่ายอย่างเดียวนะ ก็แก๊กปรับด้านซ้ายไว้บิดซ้ายไว้นี่คือขันออกสำหรับใครงงทงงงทิศงงทางนะฮะขัน บิดขวาขันเข้าบิดซ้ายขันออกมา เบอร์ยี่สิบสี่ อ่า ทำเอง น็อตมันก็จะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับก็ไม่เข้าใจว่าช่างมึงจะขันแน่นหาอะไรกันนักหนานะดู ดูแขนผมนะให้ดูไว้เนี่ยผ่านมาสองปีกว่าเนี่ย นะขันไม่ได้แน่นอะไรเลย ก็ยังอยู่ แม่งมึงจะขันอะไรแน่นนักหนาวเนี่ย เอาออกทีก็เอาออกลำบากต้องใช้ด้ามยาวขัน อ่านี่ยังอยู่ อยู่ดีกินดีนะครับเพราะว่าน้ำมันยังอยู่ครบ นี่วิธีเช็คว่าที่ผ่านมาสองปีกว่าเนี่ยมึงอยู่ครบไหมไม่ใช่เปิดมาปุ๊บน้ำมันไม่ไหลนี่แปลว่าน้ำมันขาด ถ้าไม่ไหลก็เอานิ้วแหย่ไปแตะแตะ ดูดิมีน้ำมันอยู่ไหม นะวิธีเช็ค ไม่ใช่เปิดมาไม่มีน้ำมันเลยอันนั้นก็ตามเวรตามกรรมดูน้ำมันที่ อ่างแล้วกันว่าเหลือสักกี่ลิตร แล้วเราก็ต่อด้วยนี่ตัวถ่ายมันคืออยู่ตรงนี้เอ้ย ดูเห็นไหม ดูแขนผม นะ มึงจะขันอะไรแน่นกันนักหนา น้ำมันลิมิเต็ดจะออกมาแล้ว โบ๊ะโอ้โหเข้มเลยว่ะ เออ อย่างนี้เรียกว่าน้ำมันเน่าเนี่ยอะไรวะ สองปี สองหมื่นโลกว่าๆเองมั้งเนี่ยอย่างนี้ถือว่าน้ำมันค้ำอ่ะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ค้ำอ่ะเนี่ยค้ำ อะไรวะผิดคาดนึกว่าน้ำมันจะใส นะครับอันนี้คือมูเต็ดเต็ดมูนะครับ ลิมิเต็ดในตำนาน ว้า ดูนี่ก่อนเอ้ย โอ้ย โอ้ไม่โฟกัสเลย ดูขี้เหล็ก นะเราก็เช็ดออกไป นี่คือน็อตแม่เหล็กนะฮะเช็ดไป เอาให้หมด นี่เป็นแม่เหล็กนะฮะ เพราะว่าเฟืองท้ายมันไม่มีไส้กรองนะมันก็เลยใช้แม่เหล็กเนี่ยตัวดูดผง ฝากความหวังไว้ไกลเนี่ยแหละ แล้วดูแหวนดูแบนแต่แต่เป็นลงเป็นรอย นะผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ เนอะ อันนี้ไม่มีการตัดคลิปนะฮะเพราะขี้เกียจตัด บอกแล้วว่าไม่ตัดต่อแล้วขี้เกียจตัดต่อ คือต้องบอกกันว่าไอ้แหวนเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็สามารถใช้ได้แล้วผมก็จะไม่เปลี่ยนเพราะไม่ได้ซื้อแหวนมาฮะ แล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยนก็เพราะว่า บางทีน้ำมันมันรั่วมันซึมเงี้ยก็ต้องเปลี่ยน อ้าวแล้วทำไมมึงไม่เปลี่ยนวะโอ้โหเดี๋ยว หาที่เหมาะๆอธิบายวันนี้ อยู่ใต้ท้องรถ คือเนี่ยมันเป็นแหวนทองเหลือง ต้องย้อนตั้งแต่ต้นเลยว่าเมื่อก่อนที่ผม ไม่เคยซ่อมรถเนี่ยผมก็มานั่งถามคนนู้นทีคนนี้ทีว่าถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องถ่ายยังไง เขาก็จะบอกว่านี่ให้ขันน็อตตัวล่างออกปล่อยน้ำมันทิ้งขันเข้าไปแล้วก็ ขันตัวบนออกแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไป แค่นั้นเขาบอกแค่นั้นแล้วกูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนแหวนทุกครั้งเว้ย ดังนั้นการที่ผมไม่รู้ผมก็ใส่แม่งไปเดิมๆเนี้ย มันก็ทำให้ ไงวะ ผมด้วยความที่ไม่รู้อ่ะเออก็ใช้ไปงั้นแหละน้ำมันมันก็ไม่ซึม เมื่อวันหนึ่งที่ผมได้มารู้ทีหลังว่าไอเนี่ยมันมันคือตัวกันน้ำมัน เมื่อน้ำมันมันซึมอ่ะให้เปลี่ยนตัวนี้นะ ดังนั้นการที่ผมใช้แบบไม่รู้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยหลายครั้ง ก็จะทำก็ทำให้ผมได้รู้ว่า ไอ้แหวนเนี่ย ไอ้แหวนทองเหลืองเนี่ยมันสามารถใช้ได้ตั้งหลายครั้งห้าหกเจ็ดครั้ง นะมันก็ไม่รั่วไม่ซึมหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นน้ำมันเฟืองท้ายมันเหนียวมันเบอร์เก้าสิบหรือถ้าเป็นรถหกล้อรถบรรทุกอะไรพวกเนี้ยมันใช้เบอร์ร้อยสี่สิบอ่ะ มันเหนียวมากๆดังนั้นมันไม่รั่วมันไม่ซึมหรอกอย่างเก่งก็แค่ซึมก็ไม่หยดนะ ส่วนใหญ่มันจะไปรั่วไม่ซีลเพลาข้างก็ซีลเดยหมูนั่นแหละจะรั่วตรงจุดนั้นมากกว่าที่ตัวกินน้ำมันเฟืองท้ายนะ ไอ้พวกเนี้ยอย่างเก่งมันก็แค่ซึมมันไม่หยดหรอก ก็ถ้าใคร อยากสบายใจก็เปลี่ยนไปแต่ ถ้าอย่างเงี้ยกูใส่อันเดิมแม่งไปเถอะกูไม่กลัวหรอก นะบอกแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาหาว่าเอ้ยมึงเป็นแนะนำ เอ่อประชาชนแบบนี้นะครับก็ด้วยความไม่รู้มันก็ทำให้ผมได้ประสบการณ์ใหม่อีกว่าเนี่ยมันสามารถใช้ได้ตั้งหลายครั้งกว่าจะต้องเปลี่ยนทีนึงก็อันนึงก็แค่สิบยี่สิบบาทนะฮะ บอกแล้วนะฮะอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร นะ อ้าว หมดแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่มีการตัดคลิปก็แค่นี้ก็พอแล้วแต่ถ้าใครว่าง ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ขันเข้าไป แล้วเราก็บิดด้านขวา ดูกล้องอ่ะ ออกไปลูก เนี่ยแค่เนี้ยพอแล้วดูย้ำอีกทีดูแขนผมไอ้ห่าแขนกูยังกับเด็ก มึงจะเอาอะไรแน่นนักหนาเอ้า ต่อด้วย ว้ายกันดานจริงๆน้ำมันเฟืองท้าย ลิมิเต็ด นะ ลิมิเต็ด slip ดูกล้องอีกแล้ว มัน limited slip ที่ใช้คือเบอร์แปดสิบเก้าสิบ เฮ้ยอีซุมันต้องเติมเบอร์ร้อยสี่สิบไม่ใช่เหรอมึงมาเติมอะไรเบอร์แปดสิบเก้าสิบ นะ ผมใช้มา หลายเที่ยวแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นหาอะไรเลยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอีซุเจ้าเดียวยี่ห้อเดียวทำไมถึงต้องเติมเบอร์ร้อยสี่สิบ ผมก็ไม่เข้าใจมันเฟืองท้ายมันหัน มันวิ่งแล้วมันหัน เออกูก็ไม่รู้มึงอะนะครับถ้าใครอยากจะเชื่อก็เชื่อไม่อยากเชื่อก็ไม่เป็นไรคุณอยากจะเติมเบอร์ไหนก็เติมไป นะฮะแต่ก็ ค่ายอื่นเขาก็เติมเบอร์เก้าสิบกันแล้วไอหานี่มาจากไหนจะมาเติมเบอร์ร้อยสี่สิบก็แล้วแต่ท่านพิจารณานะครับก็ผมอยากจะเติมเบอร์เก้าสิบก็เท่านี้ นะฮะ ก็พูดง่ายๆว่า สิบล้อญี่ปุ่นเขายังเติมเบอร์เก้าสิบ นะ ก็แล้วแต่ท่านนะครับว่าท่านเป็นสายแบกไม่แบกผมไม่สนใจนะครับสิบล้อญี่ปุ่นเติมน้ำมันเฟืองท้ายเบอร์เก้าสิบนะฮะ อ๋อไอ้เมืองไทยเมืองร้อนเติมเบอร์ร้อยสี่สิบ เอ่อผมถามนิดนึง ถ้ามึงบอกมึงเมืองร้อนแล้วทำไมน้ำมันเครื่องเบอร์สามสิบทำไมมึงไม่เติมเป็นเบอร์สี่สิบน้ำมันเกียร์อีซุเติมเบอร์สามสิบทำไมมึงไม่เติมเบอร์สี่สิบเบอร์ห้าสิบไปวะก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็พยายามหาเหตุผลมาเรื่อยๆก็ไปพิจารณาเอาเอง นี่ข้อดีของน้ำมันเฟืองท้ายลิมิเต็ด แม่งทำขวดมาเงี้ยเติมง่ายไงก็ไม่เข้าใจว่า น้ำมันเฟืองท้ายธรรมดาทำไมมันถึงไม่ทำมาวะ เออแล้วบอกอีกอย่าง ไม่รู้นะสำหรับผม ไม่ได้อวยว่ามันคือยี่ห้อดีนะที่ผมเห็นมาเนี่ย ถ้าเป็นน้ำมันเฟืองท้ายลิมิเต็ด ก็ต้องเป็นวาโวลีนเท่านั้นซึ่งผมก็ ไม่รู้จะหาอะไรมาเหตุมาอธิบายเหตุผลนะครับผมก็ไม่ได้ว่ากูใช้รถซิ่งรถหนักอะไรเลยก็ที่เห็นเขาใช้นี้กูก็ใช้อันนี้นะไม่ได้มาโฆษณาให้มันนะ และอย่างหนึ่งเหมือนเหมือนอารมณ์แบบน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกดอทสามก็ต้องเป็นน้ำมันเชล ถ้าเป็นน้ำมันเบรกดอทสี่ก็ต้องเป็นเอเต้หรืออาเต้ไม่รู้อ่านว่ายังไงนะ ถ้าดอทสี่มันต้องเป็นยี่ห้อเนี้ยก็อารมณ์เดียวกันนะน้ำมันเฟืองท้ายจะต้องเป็นวาโวลีน นะ เติมเลย จัดมาหนึ่งขวด โบ๊ะเดี๋ยวไป เผื่อมันไหลออกนะฮะ เหลือก้นขวดนิดนึง ช่างแม่งเอาขวดใหม่มาต่อ อากาศแม่งร้อนจริงๆวะ เอาจุกกันเก่าฮะ จึ๊บจึ๊บ เราไม่ต้องมาถามผมนะว่าน้ำมันเฟืองท้ายลิมิเต็ดเอายี่ห้ออะไรดี นะครับ ก็อันนี้แหละ ก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าน้ำมันเฟืองท้ายลิมิเต็ดวาโวลีนต้องผลิตอเมริกา ขวดละสองร้อยบาท แต่ของเมืองไทยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ยี่ห้ออื่น นะฮะดูไว้นะลูก ข้ามน้ำข้ามทะเลค่าชิปปิ้งเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วดู อเมริกาได้ใช้น้ำมัน ของดีราคาถูกอยู่ประเทศมันก็ มันก็คงต่ำกว่าสองร้อยอ่ะ แล้วหารด้วยค่าครองชีพของมันได้วันละกี่พัน เออน้ำมัน ถูกถูก อะไรวะ เฮ้ย เว้ยละ มันพอได้ไงอ่ะสองขวด อ้าวเติมเข้าไป เอาอีกขวดหนึ่งมาลินต่อครับรวมเข้าไป เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะถ้าถ่ายดูไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขออภัยแล้วกัน พอไหมเนี่ย เฮ้ยครั้งที่แล้วซื้อมาสองขวดเองนะ มันพออ่ะจำผิดแล้ววะ เฮ้ย พอที่ลูก โอ้โห เฉียดฉิวสองขวด <laughs> เฮ้ย เกือบตายนึกว่าไม่พอเฮ้ย นี่นี่น้ำมันใสๆมันจะเหลืองอย่างกับน้ำมันถั่วเหลืองใช่ป่าวะ นะ ตอนนี้เราก็ปิด ปิดมัน นะครับ ย้ำอีกทีย้ำแล้วย้ำอีกดูแขนผมแขนยังกับเด็กเอ้ย แค่นี้มันก็อยู่แล้วจะไปอะไรกับมันนักหนา เนี่ยอยู่ไม่อยู่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ สำหรับในกรณีอย่างนี้คือน้ำมันเฟืองท้ายดำ หรืออ่ะที่ประสบการณ์ที่มีเนี่ย เปลี่ยนลูกปืนเฟืองไอเปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยนลูกปืนเฟืองท้าย หรือเปลี่ยนใบสีเดือยหมูคือง่ายๆว่ามีการแกะออกมา ในกรณีเหล่านี้น้ำมันเฟืองท้ายดำทุกกรณีนะ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดำได้ไงวะครั้งที่แล้วรู้สึกมันไม่ดำไม่ใช่เหรอวะ นะแต่ช่างมันเถอะในกรณีที่น้ำมันดำก็คือ มีการผ่าเฟืองท้ายเปลี่ยนลูกปืนล้อ หรืออย่างเงี้ยมันดำด้วยเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ ถ้าคุณรักรถ ก็แนะนำว่า ให้ใช้ไปอีกหมื่นโลแล้วก็ถ่าย หรือ อันนี้มันก็คือแล้วแต่คุณนะแล้วแต่การ ยังไงดีวะความรู้สึกอะคือผมไม่ได้ว่ามีประสบการณ์หรือเทคนิคอะไรนะ คุณอยากจะถ่ายพันโลก็ได้ห้าร้อยโลก็ได้เพื่อต้องการ flushing ทั้งระบบ ของเหล่านี้มันไม่มีน้ำมัน flushing ทิ้งนะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือน้ำมันล้างน้ำมันน้ำมันใครน้ำมันมันนะฮะอันนี้น้ำมัน ลิมิเต็ด ก็ต้องน้ำมัน ลิมิเต็ด นะน้ำมันเฟืองท้ายธรรมดาคุณก็เติมน้ำมันเฟืองท้ายธรรมดาไปก็แค่นั้นเอง นะแค่นี้มันก็จะใสแล้ว แล้วคุณก็ใช้ไปตามปกติแค่นั้นเอง อย่างเงี้ยผมก็คิดว่าอีกสักปีหนึ่งกูว่าถ่ายก็ได้ <laughs> พอไม่ได้ขับซิ่งอะไร ปีหนึ่งก็เจ็ดแปดพันโลหมื่นโล ก็ถ่ายแม่งทิ้ง ก็เริ่มต้นใหม่ ก็เท่านั้นเอง ก็มีเท่านี้ เออ ถ้าคุณบอก เอ้ย กูรักรถยิ่งกว่าเมีย ถ้ามันเป็นน้ำมันเฟืองท้ายธรรมดา เป็นเฟืองท้ายธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วคุณบอก เอ้ย กูอยากเติม ลิมิเต็ด ขวดตั้งสองร้อย ร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยกว่าๆนะฮะ เฮ้ย มันต้องดีแน่เลย ของดีมันต้องแพง ของแพงมันต้องดี คุณอยากจะเติมก็ได้ แต่ก็ไม่มีความหมาย เออ กูลืมพูดเลย น้ำมันเฟืองท้ายจะเต็ดไม่เต็ด จะต้องได้ จี แอล ห้า น้ำมันลิมิเต็ดมันได้อยู่แล้วล่ะ แต่น้ำมันเฟืองท้ายที่ตามร้านอะไรมันจะมีขายอยู่สองประเภทก็คือ จี แอล หนึ่ง กับ จี แอล ห้า คุณจะต้องซื้อ จี แอล ห้า นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสติดหรือเปล่านะ คุณจะต้องซื้อ จี แอล ห้า เพื่อเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ จี แอล หนึ่ง มันไม่ได้นะฮะ ก็มีเท่านี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกขอบคุณครับ